ออฟชุมพลล่ะสวัสดีครับผม คุณโอรักเอสวัสดีครับท่านสสสวัสดีครับพี่บิ๊ก ไก่ชนบางบ่อสวัสดีครับคุณบิ๊กและท่านสส
เฮ้ยบังอยู่ไหนวะเนี่ย
อยากทราบอะไรสอบถามได้เลยนะครับ
ไหน ไอ้นี่ใช่ไหมที่ว่าผสมคะแนนนะ
308 390กว่าคนดูอยากทราบอะไรถามได้เลยสุมมอสกุลช่วงสวัสดีครับท่านสสและพี่บิ๊กคุณสุคนสวัสดีครับ
ถ้าผสมคะแนนมันจะเป็นไง อ๋อมันจะมีติ่งอะ
คุณเลโอ คุณลาเต้นะครับสวัสดีครับท่าน
แล้วตอนนี้
คุณสมชายสวัสดีครับท่านสส
ได้จับตัวเมียอยู่ไหม
วิสารสวัสดีครับ คุณสาธิต คุณภักดี FC มังกรแดนใต้ตลอดกาล
ครับขอบคุณครับ
พี่เกียงครับพี่เกียงสวัสดีท่านสสครับนี่
เกียง
พี่เกียงมังกรดำเป็นไงในกลุ่ม
มังกรดำใครอยากติดตามไปติดตามพี่เกียงเลยนะครับลูกมังกรดำตอนนี้พี่เกียงกำลังเอาออกมาแบ่ง
ครับ ของแท้ของจริงนะพี่เกียงเนี่ย
ของแท้แน่นอนแล้วก็แม่เป็นแม่ชุดหัวของโกเซนฟาร์มเลยที่พี่เกียงเอาไปอ่ะ
เกรดบนเลย
ตอนนี้เห็นขายเห็นแบ่งลงแบ่งอยู่ตัวละ 5,000 มั้งตัวผู้ตัวเมียอะไรนะผมไม่แน่ใจ
โอ้ราคาหวานเจี๊ยบเลยราคาหวานเจี๊ยบเลย
แม่ดีนะไม่ใช่แม่หลอยถ้วยนะของพี่เกียงเนี่ย
ของพี่เกียงแม่ดีนะครับ
แม่เกรดบนเลย
ไอ้แบ็กดากอนนี่ก็
ไปตามที่พี่เกียงได้เลย
แบ็กดากอนนี่ก็ลูกมังกรดำนะครับ
ใช่มังกรดำปิ่นแต่ว่าของพี่เกียงจะเป็นพวก เพชรคีรี
ของดีทั้งนั้นแหละ
แล้วก็สิงโต
ของดีทั้งนั้นนะครับ
มังกรดำสิงโตผมก็ว่าน่าจะเก่ง
ครับผม
มันจะมีลูกเตะเพิ่มขึ้นมา
ติดตามที่พี่เกียงได้เลย
ไปติดตามพี่เกียงได้เลยนะครับ
ของจริงนะพี่เกียงคนจริงนะ
ของแท้ที่ผมไม่มีขายนะ
ของแท้ ลูกพี่การันตีให้ขนาดนี้นะครับ
ที่ผมไม่มีขาย
ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับไปที่พี่เกียง คุณ
ผมไม่ได้คนการันตีมั่วๆนะ
ครับ
คนอยากให้ผมการันตีเยอะนะแต่ว่า
เพียบเลย
บางคนเนี่ย ผมก็เข้าใจนะเขาเงินน้อยเขาก็มาซื้อไปเพื่อไปขายอ่ะเขาก็ไปบอกสายพันธุ์อย่างเงี้ยแต่โอเคอันนั้นผมก็ไม่เคยว่าใครนะผมบอกอ้างได้ทุกคน
<laughs> อืม อืม
แม้แต่ไข่ไป150ก็อ้างได้แต่ให้ผมไปรับประกันให้เนี่ย
อืม อืม
ผมขอแล้วกันถ้าว่าผมนั้นผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยเขาซื้อไปตัวละ 3,000 5,000 นะในราคาไก่
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะไก่ทำสายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างของพี่เกียงนี่
ไปทำสาย
แม่ก็คือตัวละ 30,000 นะ
แม่เกรดบนเกรดดีอย่างนั้นนะ
ของโกเซมฟาร์มเนี่ยถามว่า ไข่ไป150ก็สามารถตีเงินล้านได้ถ้าเอาไปคัด
ครับ ครับ
ตัวเมียที่เกิดจากไข่ไป150ก็สามารถจ่ายลูกตีล้านได้แต่มันอยู่ที่การเอาไปคัดความชัดเจน
อ่า ครับ
เข้าใจป่ะสิบิ๊ก
ชัดเจนครับ
มันต้องเอาไปคัดก่อนอ่ะคัดการจ่ายลูกก่อน
ครับ
แต่อย่างของพี่เกียงแม่พวกเนี้ย คือคัดแล้วจากชั้นยาย
อ่า
เข้าใจป่ะ
ครับผม
คือยายจ่ายลูกดี ก็จะเป็นแม่ที่ว่า
ถ่ายทอดพันธุกรรมกันไป
เกรดที่โกเซฟฟาร์มเล่นน่ะ
อ่า
ที่ว่าทำออกตีอยู่ทุกวันเนี้ย
โอ้โหนี่ครับได้รับการการันตีแน่นอนครับ
นะก็ไปตามได้เลยที่พี่เกียงอ่ะของแท้แน่นอน
ครับผม คุณอภิชาติครับสวัสดีครับท่านสสคุณเชิดพายงามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านสสเซบิก คุณหมาวอว่าติดตามตลอดครับ
เราก็ทำความชัดเจนให้เห็น
ครับคุณมิกตัวอ้วนสวัสดีครับ
นะ อันไหนที่ไม่ชัดเจนเราก็ขายในราคาที่ ก็บอกแล้วว่ามันดีไหมเลือดดีแต่ว่าคุณเอาไปคัดมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้
ย่อมเยาลงมา ของแท้ทั้งนั้นแหละสายเลือดแท้ๆทั้งนั้นแหละครับ
ผมไม่ได้ซื้อตัวเมียเข้ามาทำนะผมบอกแล้ว
ครับสายเลือดพัฒนามาเป็น10 ปีทั้งนั้นแหละครับ คุณสาธิตคุณภักดีบอกแข้งดีไม่มีแพ้ทางใช่ไหม
มีถ้าไปโดนตีตัวเดียวมันก็แพ้ได้
คุณตุ้ยพระนครฟาร์มบอกฟังท่านสสทุกวันพูดทุกวันไม่มีเบื่อเลยครับเมียถามว่าดูใครดูทุกวันเลย
<laughs>
<laughs> ดูยิ่งกว่าหนังอีกใช่ไหมคุณตุ้ย
นี่เดี๋ยว
นี่ขนาดพูดแล้วทำอย่างนี้คนยังว่าโม้อยู่เลยนะครับ
ผม นี่จัดชุดผสมนอกรอบเนี่ยประมาณของพี่ตาล5ชุดของพี่ทูนอีก10ชุด
อ่า นี่คือแพะนะครับแพะ
แล้วก็ผมจะขึ้นไปตั้งฝูง
อืม
ชุดแรกประมาณ500แม่
ครับ
500-600 แม่
ที่ 600 ไร่ครับ
ใช่คือตั้งฝูงเองนะ
อืม ครับ
เพื่อที่จะ3ปีผมตั้งเป้าไว้ 5,000 แม่
อืม
ก็คือจะทำเองอ่ะ
ครับ
จะตัวผู้ก็ขุนตัวเมียเก็บไว้
ผลิตเอง ผลิต
ทำสายต่อตัวผู้ขุนตัวเมียเก็บไว้ทำสายต่อแล้วถ้าผมมี 5,000 แม่ปุ๊บเนี่ย ใครสนใจชุดผสมนะอีกประมาณ 2-3 ปีเนี่ยมาจัดชุดผสมกับผมได้แล้วแต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องขายลูกคืนให้ผมทั้งหมดนะ
อ่า อืม ห้ามขายคนอื่นลูกต้องขายท่านสสเจ้าเดียว
ห้ามขายคนอื่นถ้าขายคนอื่นได้ผมหยุดซื้อเลย
หยุดซื้อยกเลิก
ยกเลิกการซื้อคืน
การซื้อขายกันเลย
ก็ไปขายเองได้ก็ขายเลย
ครับ ลูกฟาร์มทุกท่านนะครับที่ซื้อไปต้องขายลูกคืนให้ท่านสสเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่
ห้ามไปขายคนอื่นครับคุณอาร์ตแปดเซียนอยุธยาสวัสดียามเช้ามีติดบ้านไว้อุ่นใจใช่ครับ
แต่ อย่างที่ผมบอกอ่ะคือ ปีครึ่งคืนทุน พ่อแม่พันธุ์
ครับเดี๋ยวดูจากคนเนี่ยใกล้ๆท
ดูว่าจีริงไหม
่เขามาทำเหมือนกันครับ สวัสดีครับลูกพี่พี่บิ๊กครับเดี๋ยววันอาทิตย์ขึ้นไปหาครับเสียก้าวนี่
อ๋อไอ้ก้าวก็จะเลี้ยงอยู่นี่
เสียก้าวก็จะเลี้ยง คุณสิริกุลชัยแพะคงไม่มีใครตามแจ้งสแปมนะครับ <laughs> คุณนิตยาสวัสดีค่ะ
ก็บอกผมถึงบอกว่าวงการแพะผมไม่ได้ไปขายแข่งกับใครนะ ผมแค่ทำขึ้นข้อขุนผมอย่างเดียวผมก็ไม่พอแล้ว
<laughs> เอหายไปเลยนะเอบอกสวัสดีครับเนี่ย
แล้วก็เลือดร้อยอ่ะเลือดร้อยที่ผมเอามาเพื่อผลิตตัวผู้เพื่อผลิตพ่อพันธุ์มาคุมฝูงพวกนี้
ครับ ครับ
ก็ผมบอกแล้วผม สามารถจัดชุดผสมได้เป็นพันชุดอ่ะผมต้องใช้พ่อเป็นพันตัว
ครับ
แล้วผมจะไปขายใครผมไม่ได้อยากจะขายไม่ได้เอามาเพื่อขาย
เข้ามาวงการแพะเพื่อเป็นมิตรกับ
ผมเอามาเพื่อพัฒนา
พี่น้องแพะทุกท่านนะ พัฒนานะครับ
แล้วก็ใครอยากลงทุนแล้วก็ ลงทุนที่ว่ามีผู้รับซื้อ จริงๆอ่ะ
ครับ
มีผู้รับซื้อจริงๆ โดยราคาประกัน
ประกันให้เลย
เราประกันราคาให้เลย
อยู่กันได้แน่นอน
กี่ปีคืนทุนอ่ะอะไรก็แล้วแต่ลงทุนปีครึ่งคืนทุนอ่ะสมมุติลง600,000ปีครึ่งได้คืน600,000อย่างเงี้ย
มันจะมีอะไรยืนยันแล้วก็
แต่ว่าค่าใช้จ่ายไม่เกี่ยวนะค่าใช้จ่ายก็ต้องไปหักลบเอานะ
ขนาดนี้ครับ ครับผม มันจะมีอะไรที่ยืนยันได้ขนาดนี้นะครับสมัยนี้
ก็เกษตร กรเลี้ยงแพะที่เขาเจ๊งๆกันเพราะว่า
ไม่มีตลาด
มันไม่มีราคามันไม่มีตลาดพอถึงเวลาโดนกด
ไม่มีตลาด ครับผม
คือผมเข้ามาวงการแพะเนี่ย ผมมาปลดระบบ การกดราคาของพ่อค้าคนกลาง
ครับ
นี่ผมซื้อแพะขึ้นเพราะผมนะผมบอกให้
นี่นายสนามบางเลนนะครับหนึ่งในนั้นบอกว่า ท่านสสสุดยอด พอไก่ชนะ ที่บางเลนนี่ หยิบยื่นให้ลูกน้องทุกคนเลยเขาเห็นอยู่ พอไก่ชนะนะครับ ขอผ้าที่คอพร้อมลายเซ็นได้ไหมครับคุณเอกรัตน์ คุณทูลนครขอสวัสดีครับผม
นี่ผ้าขาวม้าผมยังขอผมหมดแล้วจะหมดชิบแล้ว
<laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณกฤษดาบอก52รอง2ล้านยังจำได้ครับสจ คุณธวัชชัยสวัสดีครับ
นี่ 21ลองไป500,000เอง
21รอง500,000
เขาเอาแสนหรือ200,000ไปละแต่ว่าก็ดองได้หลายคนนะ
อ๋อ ครับ
ลองไปประมาณ1.8 ล้านเหมือน2 ล้านเหมือนนะ
ถ้าไม่ออกตัวได้3 ล้าน4 ล้าน
ได้ 4 ล้านอะ
ถ้าไม่ออกตัวได้4 ล้าน
ถ้าไม่ออกตัว
แต่นี่เล่นกิน3 ทางเลยนะ
แต่ทีนี้ตามันบอดข้างนึงอะเราก็ไม่กล้า
ตามันบอด
ถ้าโดนอีกข้างนึงตายเลยเซบิ๊ก
ตายเลย <laughs> FC ตลอดกาลครับท่านสสนี่เสื้อตัวละเท่าไหร่ครับพี่บิ๊ก
เสื้อตัวละ300
ตัวละ300ติดต่อน้องไอซ์ได้เลย 0928780266 นะครับฟังอีกทีนะครับเรื่องเสื้อนะครับ 0928780266เรื่องไข่ก็เหมือนกันนะครับ
เอางี้ไหม เอางี้ไหมเราเอาไก่มาขายตัวละ1,000ไหมสายเชิงแล้วก็ ให้เลือกเอาว่าซื้อตัวหนึ่งแถมผ้าขาวม้าผืนหนึ่งหรือว่าเสื้อตัวหนึ่งจัดส่งไปให้พร้อมในกล่อง
โอ้ดีดีงั้นนะ
เอาไหม
ดีครับ
เอาตัวละ1,000พอ
ดีของขวัญปีใหม่ไปเลย ของขวัญปีใหม่ไปเลย
ให้ของขวัญปีใหม่
ซื้อไก่ตัวละพัน
ผ้าขาวม้าซื้อไก่ตัวละ1,000
ได้เสื้อได้เสื้อ
ซื้อตัวหนึ่งเนี่ยให้เลือกเอาว่าจะเอาเสื้อตัวหนึ่งหรือผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง
โอ้โหแจ๋วเลย
ถ้าซื้อ 2ตัวก็เลือกได้
2 ชิ้น
2ชิ้น
จะเอาเสื้อ2ก็ได้หรือจะเอาอย่างละชิ้นก็ได้
ไก่อายุประมาณสัก2 เดือนฝ่า
2 เดือนฟ้าก็ดีครับ
เป็นสายเชิงนะผมก็ขายอยู่ตัวละ1,000อยู่แล้วหน้าฟาร์มอะ
ครับ เพราะขายตัวละพันอยู่แล้วอันนี้มันแถ
ชั้นหลานสุดใจแต่ว่า
มเสื้อแถมผ้าขาวม้าให้เลย
แถมเสื้อแต่ว่าผ้าขาวม้ามีประมาณ100ผืน เสื้อมีประมาณสัก300ตัว
พี่เกีย
ใครสนใจไหม
งว่าขอบคุณท่านสสมากๆเลยครับ
ใครสนใจเดี๋ยวเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปมาขาย
นะครับ
ของขวัญปีใหม่
ครับลูกเพชรคีรีตัวละเท่าไหร่ครับ
ลูกเพชรคีรีต้องถามเซียบี้ครับ
ไปที่เจบีได้เลย
ที่ผมไม่มีขายแล้วนะที่ผมตัวเมียตัวละ30,000
ครับ ตัวละ30,000
แต่ว่าเป็นเพชรคีรีแม่หลักนะ
ครับคุณนพดลสวัสดีครับคุณกฤษณะสวัสดีครับท่านใดที่พิมพ์เข้ามา
แม่ลูกสาว 9 ล้าน
แล้วอ่านไม่ทันพิมพ์มาใหม่นะครับหลายคนเลยนะครับผมเห็น พอไก่เกิดจากไข่ใบละ500ตอนนี้ลูกๆชนะอันกันหน่อย 3-4 ตัวแล้วครับสายนี้ของจริงนี่คุณนิกคองโยง
เยี่ยมเนี่ย เอาไปคัดการจ่ายลูกแบบเนี้ยผมอยากให้ไปคัดการจ่ายลูกแบบนี้
เนี่ย ท่านตรงจุดวัตถุประสงค์ท่านสสเลยนะครับให้เอาไปคัดการจ่ายลูกการตี
แล้วก็คัดการจ่ายลูกพอทีเนี้ยพอจะหาสายเติมเนี่ยอย่างเนี้ยผมเปิดไข่ใบละ300อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นละ สายลอนนี่9ล้านลอนนี่ปิ่นเพชรอย่างเงี้ยก็มาซื้อเติมไป
อ่าครับ
แล้วก็ไปคัดการจ่ายลูกอีก
ครับ
มันก็จะมีโอกาสที่จะ จะได้เป็นไก่เหล่าตัวเองที่ว่าแข้ง แล้วก็ใส่เลือดเงินล้านเอาไปสามารถจ่ายลูกไปตีเงินล้านได้แต่ต้องไปคัดการจ่ายลูกถ้ามันไม่เก่งมันไม่ดีก็กินไป
ครับ ครับ อ่าครับ อ่าครับผม
เป็นโปรตีนไป ผมถึงบอกว่าไข่ใบละ 300เนี่ยมีประโยชน์กับชาวไก่ชนที่สุดเลย
น้องเอ็มครับน้องเอ็มรีเมม ครับ อ่าใช่ใช่
สำหรับคนทุนน้อยเนี่ยมีประโยชน์ที่สุด
สำหรับคนทุนน้อยเนี่ย
ใช่ก็ลองดูได้ว่าไข่ใบ150ใบละ300ก็สามารถตีแสนตีล้านได้จริงไหมก็มีคนเอาไปตีนะ
จริงดิครับ จริงดิครับเขาเอามาแจ้งข่าวกัน น้องเอ็มรีเมมนะครับสวัสดีครับนี่อู่ทองนะครับวันนี้
แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรไง ก็ทำเฉพาะเปิดจองนะ
อ่าครับ
นี่ส่งหมดยังไม่รู้
ใกล้เคียงครับ
หมดยังถ้าหมดแล้วเดี๋ยวได้เปิดใหม่ใบละ300อ่ะในกลุ่มอ่ะเดี๋ยวเปิดใหม่
อ่าครับ เปิดใหม่